มาเริ่มเขียน config กันแล้วนะครับ จะดูกันนะ อะไรกันบ้างนะ billion นะ นี่เรากำลังเข้าไป ดูหน้าจอนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วโรงงานน้ำดื่มบิลเลียนเราอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นะเดี๋ยวเราจะเข้าไป control ระบบเลยนะครับเรากำลังทำ ข้อมูลอยู่เนี่ยข้อมูล tracking page home นะ นานๆใช้ทีลืมเหมือนกันนะครับ นี่ในการเลือกกลุ่มนะครับในการเลือกกลุ่ม ในการใช้งานนะ เราจะขึ้นไปดูบน SCADA ที่เราเขียนนิดนึง นะครับนี่เราเข้าไปดู Cloud SCADA นะ เข้านี่คือที่เราเขียนนะครับหน้าจอของ มอนิเตอร์ ถ้าเขียนแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้โอเคลองดูกันครับขอบคุณครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หลายๆคนมองภาพตามนะครับ ว่าโพสต์แรกที่พี่ออสโพสต์ไปล่าสุดนะครับ ก็คือในเรื่องของ น้ำดิบนะครับ น้ำดิบตัวนี้ที่เมื่อวานคุยกันนะครับ เดี๋ยวพี่ออสให้เห็นตัวนี้นะ ดูประกอบกันไปนะครับ ดูประกอบกันไปนะ นี่น้ำประปานะครับ น้ำประปาเข้ามาตรงนี้เห็นไหม น้ำประปา น้ำประปาตรงนี้นะ ตอนนี้เราเปลี่ยนน้ำประปาใหม่แล้วนะ จากของเดิมอ่ะ4 หุนนะ เป็น 1 นิ้วละเป็น1 นิ้วโฟก็จะเร็ว เพราะเดิมเนี่ยนะครับที่ถัง น้ำประปาที่โรงงานนี้เป็นน้ำประปานะ3 ถังเนี่ย ถังละ 5,000 ลิตรนะ 5,000 ลิตรนะครับ
นะ ก็คือ 10,000 ลิตร ก่อนที่ไปห้องบรรจุถูกไหม ก็ 10,000 ลิตรก็คือ 10 คิว นะ 10 คิวเครื่องบรรจุเนี่ยที่เราดีไซน์ไว้ นะดีไซน์ไว้เนี่ยเขาต้องการจริงๆประมาณ 5 คิวต่อชั่วโมง นะพี่ออสส่งเผื่อไปแล้วเห็นไหมครับทุกอย่างเนี่ยที่เราออกแบบเนี่ยมัน synchronize กันหมดเลยนะอันนี้ให้เห็นภาพกว้างของ การทำงานก่อนนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมานะครับ อันนี้คุยถึงเรื่องการบริหารจัดการน้ำโอเคขอบคุณครับ